สวัสดีวันเสาร์ครับคุณผู้ชม บริษัท People Farm จำกัด ภูมิใจเสนอ The Oldie Idol รุ่นใหญ่ไฟกระพริบ
เป็นโปลิโอตั้งแต่สองขวบ อ้าววันนี้ทำไมอ่อนแอจัง เราคิดว่าขาเราอะส่วนไหนใช้ไม่ได้
ค่ะ
เราไม่ต้องใช้
คุณผู้ชมคะ ความงามที่ปรากฏตรงนี้ หลายๆท่านอาจจะได้ผ่านตาผ่านใจ เพราะเป็นหนึ่งในศิลปะของยุโรปที่เข้ามามีอิทธิพลกับประเทศไทย เมื่อครั้งสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ และเพราะปัจจุบันความงามเหล่านี้ เราอาจไม่ได้เห็นบ่อยนัก หรือหายากก็ว่าได้ค่ะ เพราะการอนุรักษ์ไว้ย่อมเสื่อมคลายไปตามกาลเวลานะคะ แต่ที่นี่เกิดจากแรงคนสร้างค่ะด้วยเพราะเสน่ห์ในยุคนั้น ทำให้สาววัยเก่าท่านนี้ เนรมิตบ้านทั้งหมดนี้เพื่อความสุขทางใจ เป็นความสุขที่คุณป้าวาวาบอกว่า คือความฝันที่กลายมาเป็นความจริงอย่างสมบูรณ์เลยล่ะค่ะ
มาม่าขาของทุกชิ้นในบ้านเนี้ยเป็นของเก่าหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอแล้วมาม่าไปหาของมาจากไหนบ้างคะเนี่ย
ก็ค่อยๆเก็บตั้งแต่เด็ก
โอ้ตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
ค่ะ เมื่อตอนอายุไปโรงเรียนตอนนั้นอยู่แค่แค่ประถมนะคะ
ค่ะ
ฝาเบญจรงค์เขาทิ้งไว้ตรงที่ทางเดินไปโรงเรียน แตกแล้วก็มาเก็บ
อ๋อเป็นคนชอบค่ะ
เก็บเสร็จพอเก็บเอาไว้แม่ก็เอาไปจะไปทิ้ง
<chuckles>
แม่อย่าไปทิ้งของหนูนะหนูเก็บมา
เหรอ
แม่ก็จะไปทิ้งบอกแม่ขอหนูเถอะ ถ้าแม่จะทิ้งนะ
เออ
เดี๋ยวหนูไปให้เจ้าของเขา แล้วชอบรูปปฏิทินราชการ
อืม อือฮึ
รูปพระสมเด็จ ก็ชอบพระพุทธรูป
อืม
ถ้าไม่มีก็เพื่อนคุณพ่อคุณแม่มาก็จะบอกว่าขอหนูหน่อยนะ
เหรอ
พอได้ยินมีชื่ออะไรหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่ที่นู่นที่นี่
อะฮะ
หนูขอนะ หลวงปู่ทวด มีไหมหนูขอนะ หนูชอบ คือชอบสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่เด็ก
โอ้ ทุกอย่างที่เราเห็นในบ้านนี้ก็คือเป็นของเก็บ
ของเก็บ
ของเก่าจริงๆที่หม่าม้าเก็บ
ใช่แล้วก็ซื้อมาบ้างใช่ค่ะ
นี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าสโลเนี่ยจะคุ้นเคยกับบ้านหม่าม้ามากเพราะว่าจะถ่ายละครตลอดก็จะมีบ้านหลังนี้กับบ้านหลังข้างในตอนนี้ก็เริ่มไปถ่ายหลังข้างในกันแล้วแต่ยังไม่เคยเจอหม่าม้าตัวจริงสักทีค่ะวันนี้รายการ
ค่ะ ค่ะ
The Oldie Idol ของเราเนี่ยได้มีโอกาสมาคุยกับหม่าม้าตัวจริงแล้วว่าเจ้าของบ้านเนี้ยอยากเจอมากแต่งบ้านเองทำบ้านเองทุกอย่างทุกรายละเอียดเลยใช่ไหมคะหม่าม้าหม่าม้าเริ่มสร้างจากอันไหนก่อนคะหลัง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือหลังนี้หลังไม้อันนี้ก็คือสร้างเมื่อปี
ค่ะ
สามศูนย์
อืม
สามศูนย์ นี่ก็เจ้าของบ้านก็เป็นนายตำรวจ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
บ้านนี่ก็ต้องถูกเวนคืนมั้งคะเจ้าของอะแล้วก็เป็นเพื่อนกัน
อืม ค่ะ
ก็บอกว่า บังคับให้ซื้อตั้งห้าหมื่นบาทเมื่อปีสามศูนย์
อืม โอ
ทอง้สมัยนั้นแค่ เจ็ดพันห้าร้อย
อือฮึ
ก็ปัจจุบันนี้เราก็ต้องดูแลรักษาอย่างดีเช่นว่าตรงไหนมีปลวกเราต้องพยายามฉีดปลวก
อืม หลังนี้เลยเหรอคะหมอ
ค่ะหลังนี้ค่ะ
อ๋อ ก็ยก
ก็เท่ากับประมาณเป็นร้อยปีอยู่เขาหกสิบห้าปี
โอ้โฮ
และตอนนี้หม่าม้าก็สามสิบห้าปีแล้ว
ค่ะโอ้เป็นร้อย
ก็เป็นร้อยเขาต้องหกหกสิบกว่าปีไม่ใช่หกสิบห้า
ค่ะ
หกสิบกว่าปีเป็นร้อยปีแล้ว
เหรอ แล้วการเริ่มต้นจากธุรกิจที่ให้กองถ่ายมานี่เริ่มยังไงคะคะแม่
กองถ่ายคือบ้านหลังนี้
ค่ะ
ถ่ายตั้งแต่ตีใหญ่
โอ้ รุ่นตี๋ใหญ่เลย
ตั้งแต่คุณฉัตรชัยแล้วก็ตั้งแต่รุ่นคุณวรุษเป็นตอนนั้นจะเป็นเรื่องของ
โอ้โฮ
กูโบริ
อ๋อ โกโบริโอวรุฒอ๋อ
อ่า อ่า
พี่โอ
แล้วก็หลายๆเรื่อง
โอ้ เยอะมาก
แล้วก็อะไรนะ
ค่ะ
พิงอะไรนะ
พริ้งคนเริงเมืองอ๋อ
อ่า หลายเรื่องมากมากมาย
มากมาย เพราะว่าถ้าอยากได้บ้านสไตล์เก่า
ค่ะ
ๆ แล้วสวยหน่อย ก็จะต้องบ้านหม่าม้าเนี่ยแหละอืม
ค่ะ ค่ะ
พวกเราจะรู้จักกันในชื่อบ้านล้อเกวียน
ใช่ค่ะ
เนาะ อื
บ้านล้อเกวียนหรือว่าเวลานี้ก็กองถ่ายก็เพิ่มชื่อไปเรื่อยบ้านคุณวาวา
ม อา บ้านคุณวาวา อ๋อใช่
หรือพิพิธภัณฑ์จินทาทิพย์
อ๋อ
นั่นหม่อมน้อยอ่ะท่านเพิ่งสิ้นไปอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านตั้งชื่อบอกบ้านล้อเกวียนไม่ไพเราะเลยไม่เอานะเอาชื่อจริงแล้วกันจินทาทิพย์
พอบ้านหลังนี้แล้วค่ะหม่าม้า แล้วก็จะมีบ้านหลังใหญ่ข้างในบ้านเขาเรียกว่าบ้านเหลืองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพิ่งสร้างนี่ใช่ไหม
ก็ สมมุติว่าเป็นวังเพราะ
เป็นวังเลยล่ะค่ะหม่า
ถ้าเป็นวังเพราะว่ากองถ่ายเขาเรียกเขาเรียกวังเล็กวังใหญ่
อืม วังเล็กวังใหญ่อ๋อ
อ่าวังเล็กข้างหลังนี่ก็เหมือนมากนะคะ
ใช่
อันนั้นก็เป็นเราทำเป็นคล้ายๆว่าธนาคารไทยพาณิชย์เก่าอะสยามกรรมจน
อ๋อตึกอันนั้นสยามกำมะจน
อ่า สยามกรรมจน
อ๋อเพราะว่าในยุคเขาเรียกยุคอะไรนะคะหม่าม้า ถ้าเกิดโครงสร้างแบบนี้
ต้นยุครัชกาลที่หกนะคะ
รหกนะคะ อ๋อ
รัชกาลที่หก
หม่าม้าค่ะ แล้วอันเนี้ยก็เพิ่งสร้าง แล้วก็ออกแบบเองด้วยทั้งข้างในข้างนอกเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หม่าม้าทำได้ยังไงอะ ออกวาดเอาเหรอคะ หรือว่ายังไง
ก็เราทำตอนที่ว่า เดิมทีนะคะ interior มา
ค่ะ
ไม่ใช่ interior พูดผิดสถาปัตย์
สสถาปนิก
ก็มาเรียกยี่สิบสองล้าน
โอ
โอ้
้
ไม่ดีกว่ามั้งยี่สิบสองล้านไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ ทำยังไงดี
ก็นิ่ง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 เฉยๆก่อน
อ๋อ
ก็ค่อยๆคิดก็บอกไปเรื่อยๆเจอใครก็บอกมีใครไหม
ค่ะ ถามไปเรื่อยๆอ๋อ
ถามเรื่อยๆว่า วัดเอ่อเป็นสถาปัตย์แต่ต้องวงเล็บห้าสิบอัพ
อ๋อ
สี่สิบกว่ายุคไม่ได้
เขาจะได้เข้าใจเราเนาะ
ใช่เพราะว่ามาหลายๆท่านแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
อายุน้อยๆก็บอกเอาของไปทิ้งเถอะมันไม่ใช่อย่าไปเอาเลยไปอย่าไปทิ้งเถอะเราก็บอกเอ้าอันนี้ไม่ใช่สไตล์แล้วละไม่ใช่กว่าเราจะเก็บนี่มันนานนะไอ้ทิ้งมันแป๊บเดียวนะหนูใช่ไหมลูก
อืม อา ไม่ได้ อืม ค่ะ ใช่
ก็เลยก็เก็บอ่ะเก็บเอาไว้
วเสียดาย อืม
ก็หาจนได้อะพบแล้วราคาก็
โอเค
โอเค
อาผ่านหม่าม้า
โอเคเข้าใจกันแล้วก็คุยคุย
ค่ะ
คุยกันได้เนี่ย เวลาคิดเนี่ย จะเป็นคนที่ว่า คิดอะไรก่อนนอน พอนึกได้ก็หยิบปากกากระดาษมาเขียนไว้
ฮะ หม่าม้า
อ๋อนี่ฉันชอบนี้แล้วนะห้องนี้ต้องเป็นอย่างนี้นะ
เหรอ? อ้อ
ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เพราะเราซื้อหน้าต่างมาแล้วต้องอยู่แบบนี้แบบนี้
เหรอ? โอ้โฮ
ก็มโนไปแล้วก็เขียน เขียนเสร็จสถาปนิกไม่ต้องเหนื่อย
ค่ะ เขาก็โอ้โฮ
ไม่ต้องเหนื่อย
มีมาให้เขาหมดแล้วนี่
อ่าเพียงแต่เราจะชอบแบบนี้นะแต่วงเล็บว่าช่วยตบ
อืม อาให้มัน
ตบไว้ว่าไม่ออกนอกกรอบ
ค่ะ
ต้องอยู่แบบนี้แบบนี้แบบนี้
อะฮะ
นะ อันไหนถ้าไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ก็บอก
อ๋อ
แต่ถ้าจะชอบแล้วคุณบอกไม่ได้ ก็ต้องอธิบายให้ยาวหน่อยนะ
อา
ก่อนที่จะ
จะได้เข้าใจเอ่อ
เชื่อฟังคุณ
มีเหตุผลมาคุยกัน
ใช่เพราะฉะนั้นไม่เชื่อฟังเขาหรอก
อา นี่เหรอ เพราะว่าเราชอบของเราด้วย อย่างงี้เนาะ
ใช่เราสร้างมาเพื่อตัวเรา
เออ เออ ใช่
ใช่ไหมสร้างเพื่อตัวเราเราสะสมของเนี่ย บ้านเนี่ยปลูกนะให้ของอยู่
อืม อืม ให้เขาอยู่ ให้เขามีที่ที่อยู่ที่สวยงาม
ใช่ค่ะ
แต่พอสังเกตแล้วรายละเอียดของตกแต่งต่าง ๆ ในบ้านน่ะค่ะหม่าม้า จะค่อนข้างอิงไปทางยุครัชกาลที่ ห้ารัชกาลที่
ใช่ค่ะ
หก ใช่ไหมคะหม่าม้า
ค่ะ
ทำไมถึงเป็นยุคนี้ล่ะคะ?
คือมีความคิดว่า ยุครัชกาลที่ห้าที่หกเนี่ยใกล้กัน
อืมค่ะ
ระหว่างใกล้กันเนี่ยของที่เราได้มาเนี่ยก็ใกล้ๆในยุคนี้
อ๋อเขาจะคล้าย ๆกันค่ะ
ค่ะ ยุคนี้
อืม
แล้วก็ตั้งแต่เด็กตอนเด็กๆนะนะพอโตมาก็ไปวิมานเมฆประจำ
อ๋อ
ความผูกพัน
ค่ะ
ปีหนึ่งต้องไป
เหรอ?
สองสามครั้ง
เหรอ?
ไปจนกระทั่งอายุหกสิบ
ไปตลอด
ไปตลอด
โอ้
ขึ้นบันไดไม่ไหว
เออ
และเจ้าหน้าที่ก็ใจดีนะคะ
ค่ะ
ทุกๆท่านน่ะใจดีเดี๋ยวก่อนนะคะมาตรงนี้เดี๋ยวจะพาไปให้อ้อมอ้อมอีกทางหนึ่งเพราะว่าถ้าอ้อมอีกทางทุกคนน่ะขึ้นตรงนี้แล้วก็ลงตรงนี้
อืม อ๋อ อืม
จะจะไม่ต้องอ้อมอีกทางหนึ่ง
อ๋อจะสะดวกสะดวกเราค่ะ
อาจจะสะดวก แล้วก็ไปบ่อยๆบางทีก็ไปนั่งทานข้าวมั่งอะไรมั่งคือว่างต้องไป
โถน่ารักจัง แล้วความรู้สึกที่หม่าม้าเวลาเข้าไปอะ มันจะรู้สึกว่า โอ๊ย สวยจังเลยแฮปปี
สวย ค่ะ
ป้าวาวาคือสาววัยเก๋าที่พกพาความฝันและไม่เคยทิ้งฝันเลยนะคะ รอวันที่พร้อมจะจัดการและสร้างความฝันให้เป็นจริงขึ้นมาค่ะ
สนับสนุนโดย ยาสีฟันกู๊ดเอท สนับสนุนโดย ยาสีฟันกู๊ดเอท
หนูขออนุญาตถามแม่ได้ไหมคะว่า แม่เดินไม่คล่องตั้งแต่เด็ก ๆ เลยใช่ไหมคะ?
เป็นโปลิโอตั้งแต่สองขวบ
อ๋อ สอง ขวบ
สองขวบแล้วก็ไปเรียนหนังสือนี่ก็ลำบากมาก
เออ แม่ทำไงอะ?
ค่ะสมัยก่อนนั้น
อืม
ก็ต้องอดทน
ค่ะ
ไปโรงเรียนนี่ก็ขึ้นสะพานตั้งสูงมากๆเท่ากับตึกสองชั้นสามชั้นสองชั้น
ค่ะ
สูงมากแล้วก็เป็นสะพานไม้
ยา
แล้วก็เจอเด็กนักเรียนเนี่ยที่เกเรผู้ชายเนี่ยนะ
อ๋อ เด็กชายชอบแกล้งเราเนาะ
เขย่าเขย่าอ่ะ เราก็กลัว
เออ
แล้วก็ยังแถมนะหนูเวลาฝนตกเนี่ย
เออ
ไม้อ่ะกับเปียกน้ำอ่ะหนูลื่นมาก
ค่ะลื่นหม่าม้าก็เดิน
ก็อดทน ก็ต้องเดินเกาะสะพานขึ้นไปก็ข้ามเพื่อว่าแม่บอกว่าไม่ได้นะต้องเรียนหนังสือถ้าไม่เรียนหนังสือเหมือนเป็นคนใบ้พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
ทีละนิด ๆเออ อ๋อ
มองไม่เห็นไม่รู้อ่ะ
มันสำคัญอืม
ก็เรียนแต่ว่าเป็นโปลิโอเนี่ยนะหนูมันมันไม่ได้มีอุปสรรคอะไรหรอกไม่เป็นอุปสรรคเลยคือว่าคำว่าอุปสรรคสร้างตัวเองแต่มาม่าไม่ได้คิดว่าอุปสรรคเป็นโปลิโอเป็นอุปสรรคให้เรา
อืม อ้าว เออ
เราคิดว่าขาเราอ่ะส่วนไหนใช้ไม่ได้
ค่ะ
เราไม่ต้องใช้ส่วนไหนที่ใช้ได้หน้าฉันสวย
เออ
มือฉันดี
ใช่
ตัวฉันยังใช้ได้อ่า
ผิวฉันสวย
เวลาเดินไม้เท้าเราก็จะคิดเสมอว่าฉันไม่เป็นโปลิโอฉันคือผู้หญิงสวยๆหรือนางงามกำลังประกวดอยู่บนเวทีเดินรองเท้าส้นสูงไปมาไปมาอ่า
อืม <chuckles> แบบ เออเราก็สวยของเรา
ถ้าไม่งั้นเราจะไม่กล้าออกไป
ใช่
ไม่กล้าออกไปสู่โลกภายนอก
เออ จริงด้วย
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจากกำลังใจตัวเราเอง
ค่ะ
ใครจะสร้างให้เราเราต้องให้กำลังใจเราเอง
อืม
แล้วเราก็ติตัวเราเอง
ค่ะ
อ้าววันนี้ทำไมอ่อนแอจัง
เหรอ?
ไม่ต้องให้คนอื่นมาว่า
มีการดุตัวเองด้วย
ใช่ คือคนเราอะนะหนู
อืม ค่ะ
ชีวิตทุกคนน่ะต้องตั้งใจตัวเราเองก่อน
อืม
เราต้องการอะไร
ค่ะ
คนเราคิดดีก็จากความตั้งใจคิดไม่ดีก็จากความตั้งใจขยันเกิดความตั้งใจวันนี้ขี้เกียจก็เกิดจากความตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างนี้ตัวเราเองทั้งนั้น
อืม อืม ค่ะ
ถ้าตั้งใจอะไรสำเร็จหมด
อ๋อ ความตั้งใจของเราเนี่ยแหละ
ทุกอย่าง
เนาะ เป็นพลังสุด ๆเลยใช่ไหมคะ
เป็นพลังที่สุด
และ เอ่อ เห็นบอกว่าตรงข้างหน้าเนี่ยค่ะหม่าม้า เป็นคาเฟแล้วตอนนี้
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหม่าม้า นี่ไอเดียหม่าม้าอีกหรือเปล่า?
ก็ไอเดียหมาม้าข้อที่หนึ่งเราปลูกบ้านไว้ในบ้านหลังใหญ่แล้วก็ระหว่างเนี้ยกองถ่ายมาถ่ายละครน่ะ
<chuckles> อ๋อ ค่ะ
มากขึ้น
ใช
เราก็มีความรู้สึกว่าเราเข้าไปเขาก็เกรงใจเราก็เกรงใจต่างคนต่างเกรงใจอ้าวก็หลบไปกองถ่ายอีก
่ เออ ก็แบบเฮ้ยอยู่เจ้าของ เออ
มาม่ามาม่าเปิดสิเปิดคาเฟ่
ใช่ไหม?
ใช่เปิดนี่เปิดคาเฟ่ผมไม่ต้องไปไหนมาม่าก็ยุขึ้นนะ
อา เอาเสียหน่อย <chuckles>
อ่ะ อ่ะ ตกลงว่าโอเค
อา หม่าม้าขา หนูอยากรู้จังเลยว่า อันเนี้ยคือความฝันของหม่าม้าหรือเปล่าคะว่า วันหนึ่งฉันอยากทำธุรกิจแบบนี้ หรือว่ามีบ้านสวย ๆ ไว้ให้คนมาชื่นชม หรือว่าค่อย
ไม่ใช่ค่ะ
ๆ ทำไปเรื่อย ๆ คะหม่าม้า
ไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือว่าเป็นคนชอบของโบราณ
อืม
ก็ต้องชอบบ้านเก่าๆ
ของมาก่อนเนาะ
เดิมทีจะปลูกบ้าน บ้าน บ้านเรือนไทย
ค่ะ
โอ้ยความสะดวกไม่ได้
ค่ะ
ทางวีลแชร์ขึ้นไม่ได้
เออ เราไม่สะดวกเนาะ
แล้วลิฟต์ก็ขึ้นก็ไม่เหมาะสม
ค่ะ
ไม่เอาละ
ค่ะ
เราต้องมาปลูกยุคของรัชกาลที่ห้าที่หก
อ๋อ ถึงจะเหมาะสม
อ่าแล้วก็เป็นตึกเป็นอะไรผสมผสานกับไม้นะมันก็ไปกันได้
ค่ะ อืม โอ
และทางอริยสถาปัตย์ก็ทำได้
้ อืม
ทุกวันนี้ก็รณรงค์อยู่นะคะเพราะตัวเองเป็นโปลิโอ
ค่ะ
เราก็จะให้ผู้สูงวัยหรือผู้พิการนะคะ
ค่ะ
ว่าไปทุกที่ไปทางลาดก็ไปกับคุณ
อืม
กฤษณะกฤษณะยกล้อ
อ๋อสบายเลยอ๋อคุณ
เราก็จะไป
ค่ะ
ไปหลายๆที่
อ๋อที่
ก็รณรงค์ว่าให้ไปกัน
มีสะดวก ได้
ทุกวันนี้ค่ะ
อ้อดีจังค่ะ งี้ก็ติดตามได้ อืม หม่าม้าขา ถ้าหนูถามว่าทุกวันนี้หม่าม้ามีความสุขกับชีวิต
อ๋อ
แล้วหรือยัง?
มีมาก
มากเนาะ
ก็ตอนนี้ก็ถ้าพูดถึงอายุนะ
ค่ะ
ก็สะพานเจ็ดเลยไปนิดหนึ่ง
โอ้โฮ ยังแบบ
ไปไปคิดบวกเอาเองแล้วกันนะคะ
ปิ๊งอยู่เลยอะ
ก็คือข้อที่หนึ่ง คิดบวก
อืม
ไม่ต้องไปคิดลบ ถ้าคิดลบหนู
ค่ะ
เราก็จะโกรธเขา
เออ ค่ะ
แต่ถ้าเราได้พูดคนเราทุกคนนะนะ มีความไม่สบายใจ อึดอัดใจ
อืม
ถ้าเราได้พูดไปเนี่ย
ค่ะ
ทั้งหมดจะโล่ง
เออ
ก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะหนู
ค่ะ
ที่ว่าเราต้องคิดเสมอ
อืม
ไม่มีวันพรุ่งนี้ ต้องมีวันนี้ ถ้ามีวันนี้ทุกๆวัน
อืม
เราจะทำอะไรสำเร็จ ถ้าทำว่าพรุ่งนี้ เราก็ไม่สำเร็จแล้วเพราะเราผัดืเราไปแล้ว
อ ม
แล้วทำอะไร เราคิด เราเดินหน้า เราอย่าหันหลังกลับ ถ้าเราหันหลังกลับไป หนูไม่ต้องดูอะไรนะลูกนะ
ค่ะ
ระยะทางหนูเดินไปหนึ่งกิโล
ค่ะ
รู้สึกเริ่มจะเหนื่อยละ
อา
หันไปดู โอ๊ย เราจะไปเดินกิโลที่สองได้ยังไง
อืม
เพราะว่ากิโลที่หนึ่งยังตั้งยาวขนาดนี้ถ้าเดินอีกกิโลไม่ได้
เออแบบเยอะแล้วนะงี้
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เดินหน้าอย่างเดียว
อืม
แต่เดินให้มีสติทุกอย่างประสบความสำเร็จ
คุณผู้ชมคะเช้าวันนี้เป็นเช้าอีกวันหนึ่งที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มเลยนะคะ ความสุขบนความฝันของวัยเก่าท่านหนึ่งที่ไม่ใช่สำคัญเรื่องเงิน แต่สำคัญเรื่องใจค่ะ หลายอย่างใช้เงินซื้อเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ แต่หากเรามีความฝันอันงดงามบนความสุขของตัวเอง เงินมากเงินน้อยก็เพียงพอเสมอค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณแง่คิดดีๆที่ให้กับเต๋านะคะ คุณป้าวาวาน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ
สนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต
คุณผู้ชมคะเช้าวันเสาร์นี้นะคะ เรามาเอาใจใส่เนื้อกันบ้างค่ะ วันนี้นะคะสโรจะชวนมาทำเมนูข้าวราดหน้าเนื้อค่ะ แต่แบบ healthy หน่อยนะคะ เพราะเราจะใช้น้ำมันที่ดีต่อสุขภาพนะคะ แล้วก็มีนี่ด้วยผักบรอกโคลีค่ะ ที่มีคุณค่าทางสารอาหารสูงมากๆเลยค่ะ ส่วนเนื้อนะคะ เราจะใช้ส่วนไหนก็ได้ตามใจคุณผู้ชมเลยนะคะสโรเชื่อว่าคุณแม่บ้านต้องมีเนื้อส่วนที่ชอบแน่ๆเลย ส่วนสโรนะคะ ใช้มันน้อยหน่อยค่ะ แล้วก็เรามาเริ่มหั่นผักกันก่อนนะคะ หั่นผักเรียบร้อยแล้วก็เตรียมน้ำมันรำข้าวดีต่อสุขภาพนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยค่ะ รอน้ำมันร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ผักลงไปก่อนนะคะ ใส่ผักลงไปเลย ผักให้พอสุกนะคะ สโลจะปรุงรสนิดหน่อยค่ะ ด้วยเกลือพริกไทยนะคะ พริกไทยเล็กน้อยค่ะ อืม ระหว่างผักสุกนะคะ เราก็มาหั่นอีกหนึ่งอย่างค่ะ พริกหวานนะคะ โอ้โห วิตามินสูงมากๆเหมือนกันค่ะ อันนี้เราเอาเมล็ดออกก่อนนะคะ จะได้ไม่เผ็ดมากเกินไปนะ ถ้าผักสุกแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นใส่จานได้เลย ว้าว ต่อไปพริกหวานค่ะ นิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องสุกมากนะคะ ให้เหลือความหวานกรอบของเขาเวลาเคี้ยวจะได้อร่อยยิ่งขึ้นค่ะ พริกหวานได้แล้วนะคะ ตักขึ้นใส่จานได้เลยค่ะ อ่า แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายคือ เนื้อที่แสนอร่อยค่ะ โอ้ วันนี้นะคะเราจะมาปรุงรสด้วยซอสญี่ปุ่นเล็กน้อยค่ะ น้ำผึ้งสักนิดนะคะ เพิ่มความหวานแล้วก็เป็นประโยชน์กับสุขภาพด้วย ใช้แทนน้ำตาลนะคะ เกลือพริกไทยค่ะ โอ้ กลิ่นหอมมาก ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนไม่ทานเนื้อนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนโปรตีนเป็นอย่างอื่นได้นะคะ เป็นกุ้ง เป็นไก่ เป็นหมูได้หมดเลยค่ะ หอมมาก เนื้อของเราน่าจะได้ที่แล้วล่ะค่ะ ดูจากกลิ่นหอมๆ แล้วก็สีนะคะ กำลังสวยเลย ตักราดข้าวได้เลยค่ะ อืม และที่ขาดไม่ได้ อันเนี้ยอร่อยสุดๆเลยล่ะค่ะ ราดลงไปนะคะ โอ้ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ต้นหอม เพื่อความหอมหวนของเราค่ะ โอ้ คุณผู้ชมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวหน้าเนื้อ The Oldie Idol ของเราในวันนี้นะคะ โอ้โห หนึ่งจานเนี่ย สารอาหารอัดแน่น อิ่มท้องไปทั้งวันแน่นอนค่ะ อาหมูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาหมูค่ะ ตอนนี้เต๋านะคะ ต้อง ดูแลสุขภาพผิวหน้ากันแบบสุดๆเลยค่ะ อยากจะมาถามเคล็ดลับอาหมูค่ะ มีวิธีการยังไงมาแนะนำสโลบ้างคะ
อย่างวัยอาหมูเนี่ยปีนี้เข้าเข้าอายุ หกสิบหก ปีเต็มผิวหน้าผมวันนี้เนี่ยถ้าเห็นวันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปดูภาพก่อนหน้านั้นก่อน
เนี่ย
ตอนนั้นเห็นไหมครับ ผิวหน้าแห้งกร้านริ้วรอยก็มาเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าผากตีนกาเอยก็มายับเป็นริ้วเลย ส่วนใต้ตาเนี่ยเป็นถุงร่องแก้มนะครับ ก็มีร่องลึกโชคดีที่ลูกสาวและภรรยานะครับเขาเป็นลูกค้าและใช้เซรั่มตัวนี้อยู่ลูกเชียร์เมียสั่งมา และนี่คือเซรั่มไตรจีน่าช่วงแรกที่ใช้เนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าหน้าเรานุ่ม แล้วก็มีความชุ่มชื้นคือจุดเด่นของเซรั่มตัวนี้เลย ใช้ผ่านไปสักระยะผลลัพธ์เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยที่เคยมีผิวหน้าที่แห้งกร้านหน้าผากตีนกาใต้ตาล่องแก้มที่เคยมีปัญหาเนี่ยค่อยๆแลดูเบา ค่อยๆแลดูจางลง แล้วก็ต้องบอกว่าผิวหน้าของคนอายุ หกสิบหก อย่างอาหมูเนี่ยพอใจมากเลยล่ะคุณผู้ชมก็สามารถดูแลใส่ใจผิวหน้าแบบนี้เนี่ยยังทันนะครับเชื่อผม
อา
วันนี้อาเลยขอโปรพิเศษมาให้เลย ซื้อแค่หนึ่งแถมฟรีอีกห้าครับ เงินเดือนยังไม่ออกนี่ไม่เป็นไรเลยครับ มีตอนไหนค่อยจ่ายตอนนั้น ขอเพียงแค่โทรจองโปรนี้ให้ทัน คุณผู้ชมโทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท ไตรจีน่านะครับ เราจะให้ สองร้อย สาย วันนี้คุณผู้ชมได้แบบนี้ครับไตรจีน่าสองกระปุกใหญ่ และยังได้เซรั่มขนาดพกพา ได้สเปรย์แอลกอฮอล์ได้กันแดด และยังได้โลชั่นน้ำหอมบำรุงผิว ทั้งหมดนี้ หก ชิ้น เก้าพันสามร้อย บาทครับ แต่วันนี้จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ใช้ได้นานถึง สาม เดือน ตกวันละไม่ถึง สามสิบห้า บาท เท่านั้นเอง โทรเลยครับตอนนี้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ตอนนี้สายไหลเข้ามาเต็มแล้วครับ
สองร้อยสายที่หมูให้วันนี้ใกล้หมดแล้วค่ะ ขอเพิ่มได้ไหมคะ
เราเพิ่มให้ได้อีก สองร้อย สายเท่านั้นนะครับ รีบโทรมาตอนนี้นะครับที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ วันนี้คุณผู้ชมได้ถึง หก ชิ้นนะครับ ทั้งหมด เก้าพันสามร้อย บาท คือราคาเต็มจะจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ นอกจากอาหมูแล้วนะครับ ก็ยังมีคุณนีโน่ คุณเจนนิเฟอร์คิม คุณปานธนพร คุณปุ้ยพิมลวันเชฟป้อม คุณแซมยุรนันท์ทุกคนใช้ไตรจีน่านะครับ แล้วก็ได้รับผลลัพธ์ที่ดีจริงๆเลยนะครับ วันนี้เรื่องเงินไม่ต้องจ่ายนะครับ กดมาจองโปรนี้ให้ทันซื้อหนึ่งแถมถึงห้า ถ้าพลาดครั้งนี้ไปรออีกทีปีหน้าเลยนะครับ รีบกดโทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือและแอทไตรจีน่านะครับ วันนี้คุณผู้ชมได้ไตรจีน่าสองกระปุกใหญ่นะครับ ได้เซรั่มขนาดพกพา ได้สเปรย์แอลกอฮอล์ได้โลชั่นกันแดดนะครับแล้วก็ได้ โลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวทั้งหมด หก ชิ้น เก้าพันสามร้อย บาท คือราคาเต็มจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง รีบโทรจองสิทธิ์นี้ให้ทันที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณอาหมูมากเลยนะคะ ที่มาแบ่งปันเคล็ดลับดีๆกันค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับ ครับ